ตอนนี้ได้เกิดรักร้าวหักเหลี่ยมโหดขึ้นแล้ว ระหว่างทรัมป์กับอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นการแตกหัก โพสต์ข้อความซัดกันยับโจมตีร่างงบประมาณลามถึงเรื่องอื่นๆ ครั้งหนึ่งอีลอน มัสก์เคยเป็นมันสมองเบื้องหลังการกลับมาของโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งเป็นเส้นทางประธานาธิบดีสหรัฐวาระที่ 2 ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยี เศรษฐกิจไปจนถึงแคมเปญหาเสียง อีลอน มัสก์ถูกวางตัวเป็นหัวหน้ากระทรวง DOGE หรือ Department of Government Efficiency นะครับ ซึ่งเป็นการช่วยลดงบประมาณของรัฐได้ถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ และเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะเรื่องการเปลี่ยนเกมของชาติ และได้ลาออกเมื่อสิ้นสุดการเป็นลูกจ้างตามวาระในของ DOGE นะครับ หลังจากที่เขาได้ลดค่าใช้จ่ายของสหรัฐได้ตามเป้าหมาย เพื่อมาลุยธุรกิจของตัวเองที่ซบเซาลงมาก โดยเฉพาะแก้ปัญหาความตกต่ำของรถยนต์เทสลา แต่ความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นเริ่มสั่นคลอนลงเมื่ออีลอน มัสก์ออกมาโจมตีร่างงบประมาณของรัฐบาลทรัมป์ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่น่ารังเกียจมาก พร้อมเหน็บแบบเจ็บๆว่าเขานี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งไม่ใช่นโยบายของทรัมป์เอง ซึ่งทรัมป์ก็ไม่รอช้าตอบกลับอย่างดุดันว่าผิดหวังในตัวของอีลอน มัสก์พร้อมแฉอีกว่ามัสก์ไม่พอใจเพราะร่างงบประมาณนั้นตัดเครดิตภาษีรถไฟฟ้าทิ้ง และไม่แต่งตั้งคนที่มัสก์เสนอไปคุมนาซาความบาดหมางนั้นบานปลายลามไปถึงแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมซึ่งกลายเป็นสงครามรบบนแพลตฟอร์มซึ่งมีการโพสต์อย่างเผ็ดร้อนจนทำให้โลกออนไลน์นั้นสะเทือน จากพันธมิตรกลายเป็นคู่ขัดความรักที่ผูกกันด้วยผลประโยชน์เมื่อถึงวันหนึ่งที่ผลประโยชน์นั้นซัดกันก็คงถึงคราวต้องปล่อยมือ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคิดว่าทุกคนที่เดินเคียงข้างคุณคือคนที่จะอยู่กับคุณจนสุดสุดทางนะครับ และเกมนี้จะจบอย่างไรไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆก็คือความไว้ใจเมื่อแตกสลายไปแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ